ถ้าถามถึงเรื่องความรักเธอเชื่อในรักหรือไม่ ถ้าเธอนั้นเชื่อในรักและเธอเชื่อมากเท่าไร รักไม่ใช่นิยายที่ต้องประพันธ์แต่คำหวาน จะรักกันให้เนิ่นนานจริงๆเริ่มต้นด้วยคำถาม วันใดเจ็บป่วยกายาและเธอยังรักหรือไม่ วันใดฉันแก่ชราและเธอยังรักหรือเปล่า เราจะรักกันไปจนสุดท้ายถึงวันไหน ถ้าเราต้องจากกันเธอยังจะรักฉันไหมแล้วเวียนไปกงกรรมกงเกวียนมันวนแล้วเวียนไป เวลามันไหลตอนเรามีมรณะเป็นดังเครื่องเตือนใจ ความตายเราอยู่ข้างหน้ามันไม่รอท่าให้เราได้เตรียมใจ ความรักเป็นสิ่งไม่เที่ยงแม้เราจะรักกันมากสักเพียงใด จะรักกันให้ตายบทสุดท้ายเราต้องจากกัน ความรักเป็นอนิจจังมรณะทำไม่ดับขันช่างมันปะไลฉันสุขใจเธออยู่กับฉัน ฉันยอมสุขชั่วคราวเมื่อเธอเป็นดาวมาประดับฝัน ฉันยอมตายไปกับความรัก ดีกว่าไม่มีรักแล้วฉันยังไม่ตาย